สวัสดีครับจากร้านทูนเซอร์วิสนะครับวันนี้มีส่งเครื่องกลึงเล็กทั้งหมด 3 เครื่องนะครับ WM 210 V Top ตัวสีแดงนะครับพร้อมระบบ safety cover นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันก่อนนะครับตัวนี้ส่งนนทบุรีนะครับ กด auto นะครับ กด auto ลงเสร็จแล้วเครื่องเดินทำงาน auto ได้เลยนะครับเสียงเงียบนะครับ ถือว่าเสียงค่อนข้างเงียบมากนะครับ ทำงานปกติ กลึงเกลียวนิ้วเกลียวมิลได้นะครับ เครื่องของเรากลึงได้ทั้งเกลียวนิ้วและเกลียวมิลติดสติกเกอร์ร้านให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูระบบ safety นะครับระบบ safety ของทางร้านนะครับเราจะติดไว้ที่2จุดนะครับจุดแรกก็คือ ตัวสวิตช์นะครับเวลาเปิดเนี่ยมันจะมีเสียงดังแก๊กแก๊กก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เสื้อเราไปเกี่ยวนะครับ เปิดเครื่องนะครับ กรณีที่เราเดิน auto เข้ามานะครับแล้ว เรากลับมาไม่ทันนะครับหรือว่าเราดึง ตัวปลดเดิน auto ไม่ทันนะครับเราสามารถที่จะเปิดฝา cover ของตัวเครื่องนะครับเพื่อที่เป็นระบบกันชนของหัวเครื่องนะครับเปิดฝาขึ้นนะครับเครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อ safe นะครับไม่ให้ตัวป้อมมีดไปชนหัวเครื่องนะครับ กลึงได้ทั้งเกลียวนิ้วเกลียวมิลนะครับเครื่องสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับเดี๋ยวเราไปดูของแถมกันต่อนะครับ ชุดของแถมนะครับของเครื่องกลึงเล็กนะครับ ตัวแรกเลย ตัวนี้สำคัญ ด้ามมีด7ด้ามนะครับกลึงปอกกลึงปาดกลึงเกลียวขวานรูใน นะครับมีครบให้หมดเลยนะครับทั้ง7ด้ามแถมเม็ดให้ไปทดลองกลึงอีก2กล่องนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวนี้เป็น หัวจับดอกสว่าน นะครับแล้วก็ศูนย์เป็นศูนย์ตายนะครับศูนย์เป็นตัวใหญ่นะครับลูกค้า ชุดที่3นะครับชุดนี้ก็สำคัญ นะครับเป็นชุดป้อมมีดสวมเร็วนะครับมี ป้อมให้ทั้งหมด1ป้อมนะครับแล้วก็มีชุดสวมให้ทั้งหมด3ชุดนะครับสำหรับใส่เครื่องกลึงเล็ก ชุดต่อมานะครับก็จะเป็นชุดประแจทีชักนะครับประแจ L นะครับ แล้วก็จะมี ชุดเฟืองให้1ชุดนะครับ ฟันกลับ1ชุดของฟันกลับหัวจับ5นิ้วนะครับ กล่องเครื่องมือ1กล่อง และก็เวอร์เนี่ยยี่ห้ออินไซด์อย่างดี1ตัวนะครับ นี่คือชุดของแถมทั้งหมดนะครับของเครื่องกลึงเล็กเรา ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ วันนี้มีทั้งหมดส่ง 3 เครื่องนะครับ อีก 2 เครื่องเรา test ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ 2 เครื่องนี้นะครับ test ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ส่งกระบี่นะครับลงใต้ส่งกระบี่นะครับ ส่วนตัวนี้ไปอีสานนะครับ กาฬสินธุ์ นะครับ ลูกค้า ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ รอรับได้เลยครับ ส่งได้ทุกที่นะครับของประเทศไทย โอเค ขอบคุณครับ